สวัสดีครับ Sanyo channel ครับ วันนี้มาดักกุ้งครับ ครับ คอนโดมาด้วย แล้วก็ขวดอัดลม กับดักแบบใหม่ครับ กับดักกุ้งแบบใหม่ เราจะมาดักในบ่อนี้ครับ ว่าจะมาเปล่าครับ ดักด้วยเหยื่อสูตรเด็ดครับ เหยื่อสูตรเด็ดของช่องอีสานศอกลาวครับ เหยื่อสูตรเด็ด มาดักด้วย นี่ครับ นะครับ ไป ตามเลยครับ วิธีการดัก นี่ครับ มัดอย่างนี้ครับ ดักง่ายครับ จมไป ลอยมาทำไม ไม่ต้องลงขี้โคลน อันนี้ครับ จมไปเลย ดักให้ดูแค่สองหลังพอครับ สองหลัง สามหลัง เนี่ย บรรยากาศร้อนมากครับ ไปใกล้ๆหน่อย มัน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  เช้า ดักนี่อีกหนึ่งหลัง ดักห่างๆกันหน่อย ดักง่ายครับ ให้มัดเชือกอย่างนี้ อย่าให้กุ้งมันดึงไปเฉยๆ <laughs> กุ้งอะไรที่ดึงไป พูดไป นี่ครับ ลงไปลึกๆ ไปติดตามดูกันตอนเช้าครับ หลังนี้นะ มันหมานครับ มันหมาน โอ้ ดักบ่อยมากไปมั้งนี่ คนอื่นเขาดักด้วย ถูกอยู่ครับเนี่ย แรก ลมก็แรง ไม่เข้า เข้าอยู่ครับ อันนี้ไม่เข้า ขวดนี้ทำไมไม่เข้าครับ หลายขวดก็หลายตัว พอได้ลาบได้ก้อยวะนี่ นี่เข้าอยู่ครับ แต่ไม่เยอะ นี่เข้าเยอะเลยเนี่ย โอ้ นี่เข้าเยอะเลยครับเนี่ย เต้นกระเดวกระเดวกระเดว โอ้ เข้าเยอะเลยครับ โอ้ ลื่น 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 เข้าเยอะเลย นี่ขวดนี้เข้าเยอะเลย ประมาณหลายขวดหลายตัวเนาะ ผมว่าแล้ว ช่วงนี้หากินได้ยากครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ เยอะอีกแล้วครับเนี่ย กุ้งเต้น กุ้งเต้น มา ติดตามกันที่บ้านครับ ว่าสรุปผลว่าจะได้เยอะหรือน้อย เดี๋ยวพยายามไปถึงนู่นครับ ทางนู้นด้วยครับ ติดตามกันที่บ้านนะครับ เสร็จแล้วครับ ได้แค่นี้แล้วครับ มีปลาตะเพียนด้วยครับ ปลาตะเพียน ปูด้วย ถือว่าหมานอยู่ครับ นะครับโอ้ หลายขวดก็หลาย ตัวนะครับโอ้ไซส์สวยๆมากครับ กุ้ง โคโยตี้ นะครับ ขวดแบบเก่าครับ นี่ก็แบบใหม่ ขวดแบบใหม่ครับผม นี่ก็คอนโด ครับมีแค่นี้แหละครับ ปลาหมอก็โดนได้ ครับไซส์สวยๆมากครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ Sanyo channel ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ Sanyo channel ครับ